สวัสดีครับวันนี้ตกปลากับจารย์หมายนะฮะวันนี้ไปตกที่ข้างไทยเลยอนนะครับแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะครับ
เหยื่อในวันนี้นะครับก็เป็นขนมปังสูตรจารย์หมายนะฮะ นะแล้วก็ฉีดด้วยมัทฉะลันจวนสักหน่อยครับ นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยฮะว่าปลาจะกินไหมวันนี้ครับ
ครับวันนี้เราจะใช้ตัวนี้ครับเพนเก้าหกห้านะฮะเดี๋ยวลองไปชมกันครับว่าจะได้ปลาอะไรกันครับวันนี้ ครับหมายสวยมากนะฮะ
หมายแรกตีลงไปแล้วนะครับนะฮะเพนเก้าหกห้าวันนี้ดูซิว่าจะทำงานไหมครับ หมายสวยมากนะฮะแต่วันนี้มีผักปอดลอยนะครับ ปลาก็ขึ้นอยู่ไกลๆนะฮะ
ไม้แรกโดนแล้วนะครับ เทโพกับ เพนเก้าหกห้า สวยงามมากครับผม กินตะกร้อครับตัวนี้ มาแล้วครับ เรือโยงนะครับเรือโยงตำนานแห่งสายน้ำนะครับ นะเป็นเรือบรรทุกสินค้าหรือเรือบรรทุกทรายนะฮะ จะขึ้นนะครับขึ้นล่องไปเอา เอาทรายนะครับ สวยงามยามเช้า ตัวที่สองมาแล้วครับนะฮะตัวนี้เป็นปลาพรมนะฮะ ปลาพรมแม่น้ำ นะไซส์ประมาณ เจ็ดขีดนะครับ กินตะกร้อ ทำงานแล้วนะครับเพนเก้าหกห้า นะครับตัวที่สองนะครับ